โอเค ทีนี้ไปที่หุ้นเด่นของเรานะครับ หุ้นเด่นประจำวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภานะฮะ วันนี้เราเลือกตัว StarFlex มาแนะนำ นี่ไม่ได้เลือกมาเป็นเดือนแล้วเหมือนกันนะฮะ สำหรับตัว StarFlex นะครับ แต่ว่าที่เลือกเพราะว่า หนึ่ง คือ ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวลงมาพอสมควรนะครับ ทำให้ ในแง่ของทางเทคนิคเนี่ยดูดีมากขึ้นนะ อยู่ใกล้ฐานแนวรับมากขึ้น ในแง่ของ Upside เปิดกว้างมากขึ้น แล้วก็ในแง่ของผลการดำเนินงานในเชิงพื้นฐานเนี่ยเราคิดว่าก็ยังคงแข็งแรงนะครับ เพราะว่าความต้องการในส่วนของ เอ่อ flexible packaging หรือว่าบรรจุภัณฑ์ที่ เอ่อ สามารถ เอ่อ เรียก เรียกว่าอะไรนะ <laughs> สามารถแบบขยายได้
บรรจุภัณฑ์แบบ อ่อน <chuckles>
มาแบบอ่อนนะครับ
แบบ เป็น flexible ค่ะ
อ่า ค่ะ
ใช่ฮะ ก็ยังมีความต้องการที่สูงครับผม
เพราะว่าตอนเนี้ย ใช่สูงมากแล้วก็จริงๆ packaging ทุกรูปแบบอ่ะการที่เราอยู่บ้านกันอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็แบบอ่อนก็เป็นแบบหนึ่งที่ SFLEX ผลิตแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดเยอะแล้วก็ในอนาคตเนี่ยไม่แน่นะผลิตภัณฑ์ที่ทำโดยใช้กระป๋องอลูมิเนียมดีอะไรต่างๆนานาอาจจะถ้าเขาเปลี่ยนรูปแบบมาเป็นพลาสติก packaging มาเป็นเอ่อเป็น flexible packaging เปลี่ยนได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนนะคะทีนี้ราคาหุ้นก่อนหน้านี้ที่ประกาศกำไรออกมาแล้วปรับตัวลงเนี่ยอันนี้ก็ตอบรับไปกับผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งที่มันออกมาต่ำกว่าคาดไปนิดเดียวนะคะแต่ที่ต่ำกว่าคาดไปเนี่ยมันมีเหตุผลค่ะเพราะว่า ลูกค้าเนี่ยสั่งออเดอร์ใหม่ แบบใหม่ทุกอย่างใหม่พอใหม่ทุกอย่างใหม่หมดปุ๊บมันจะต้องขึ้นโมใหม่มันจะเป็นแบบนี้ค่ะจะต้องขึ้นโมใหม่ขึ้นอะไรใหม่มันก็จะเลยจะมี cost แล้วเวลาระหว่างทดลองผลิตใช่ไหมมันก็ผลิตไปอ่ะมีเสียอันนี้ลูกค้าใหม่เอาไอ้ยังไอ้ตรงนี้ค่ะมันเป็นต้นทุนนะคะมันก็เลยทำให้สูงขึ้นมาแบบแค่ชั่วคราวแล้วเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งเดียวแต่หลังจากนี้พอเริ่มทุกอย่างคุยกันลงตัวลงลงตัวเรียบร้อยแล้วก็จะผลิตโมนี้แล้วก็แบบนี้ไปเรื่อยและส่วนสูญเสียที่เรียกว่า defect rate เนี่ยเขาเขาต่ำกว่าของอุตสาหกรรมอยู่แล้วอุตสาหกรรมประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เขาทำได้ประมาณแค่ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เองก็โมเมนตัมกำไรเนี่ยในไตรมาสสอง สาม สี่จะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะแล้วก็ช่วงนี้เราอยู่บ้านกันเยอะ work from home เราก็จะเนี่ยมีมี packaging ไม่ว่ากี่รูปแบบเนี่ยมาที่มาที่บ้านกันเยอะก็มันก็จะสะท้อน demand ได้รูปแบบหนึ่งด้วยอะค่ะว่า demand เนี่ยมีสูงจริง demand สูงจน ต้นทุนพลาสติกต่างๆเราก็เห็นราคาปิโตรเคมเห็น spread ปิโตรเคมนะคะ แต่ว่า demand สูงจนสามารถตลาดแข็งแรงจนสามารถที่จะค่อยๆผลักภาระตรงนั้นเนี่ยไปที่ราคาได้โดยที่ลูกค้ารับได้อะ
ครับผม แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเขาก็มีไปทำในส่วนของ เอ่อ ซอง ซองอะไรนะ ซอง ซองเข็มฉีดยาอะไรประมาณนี้
ไซลิงฉีดยาใช่
ซองใส่
อืม
ใช่
ถุง อ่าก็ยัง
ค่ะ ก็จะเข้าไปสู่การแพทย์ด้วย
เอ่อ ใช่ครับ
ค่ะ ทุกวันนี้ก็รันโรงงานเต็มกำลังการผลิตไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนเรียกว่าแบบคือไม่อยากจะเลือกลูกค้านะแต่มันจะทำยังไงได้คือรันไปร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ของ utilization ที่มีละก็เลยอาจจะต้องเลือกลูกค้าบางรายที่ margin สูงหน่อยนะคะแล้วก็ในส่วนของโรงงานใหม่ก็ก็ใช้พื้นที่โรงงานเดิมอะค่ะเราก็เตรียมเตรียมที่จะขึ้นโครงคิดว่าประมาณปลายปีนี้น่าจะโรงงานใหม่เสร็จสิ้นนะน่าจะเพิ่ม capacity ได้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็รองรับการบรรจุภัณฑ์แบบแบบแบบใหม่ที่เขาเรียกว่ามันมันจะเป็น ทอร์ช ทอร์ช packaging อะมันจะเป็นแบบพลาสติกที่เป็นสุญญากาศอะแล้วมันเก็บผลิตภัณฑ์ได้ความร้อนได้มากกว่านี้เย็นได้มากกว่านี้นานกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเป็นรักษาตัวคุณภาพของอาหารไปด้วยนะคะแล้วก็รองรับดีลในอนาคตที่ดีล เอ็ม แอนด์ เอ ก็ยังมีอยู่นะเพียงแต่ว่าอันไหนที่มันอยู่นอกประเทศเราอ่ะคือมันเดินทางไปไม่สะดวกอ่ะมันก็เลยยังยังไม่ได้สักทีนึงแต่ดีลอ่ะยังออนอยู่นะคะ
ครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของกำไรภาพทั้งปีเนี่ยต้องบอกว่าเฉลี่ยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสาม นะ สามปีข้างหน้าเนี่ยเราคาดว่า StarFlex เนี่ยจะมีกำไรโตเฉลี่ยถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูง และอันนี้เนี่ยเรายังไม่รวมในส่วนของ เอ่อ upside จาก ดีล เอ็ม แอนด์ เอ แล้วก็ ดีล เอ่อ ร่วมทุนหาพันธมิตรต่างๆที่น่าจะเกิดขึ้นในอนาคต
ใช่
นะครับ
ค่ะ
ราคาเป้าหมายปัจจุบันเนี่ยเราให้ไว้ที่ แปด บาทนะฮะ แล้วก็ราคาหุ้นเองเนี่ยต้องบอกว่าพักฐานลงมาจาก เจ็ด บาทเนี่ยนะ หกบาทเก้าสิบ ไฮเนี่ยลงมาอยู่ที่ระดับประมาณสัก ห้าบาทแปดสิบห้า เนี่ยคือลงมาแล้วประมาณเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะฉะนั้นเรามองว่าเริ่มจะเป็น timing ที่ดีมากขึ้นนะครับในการเข้าซื้อสำหรับตัว StarFlex นะครับ ก็เลือกเป็นหุ้นเด่น